สวัสดีครับพี่น้องนะครับเฮ็ดกับข้าวเรียบร้อยเนาะ นะครับสำหรับ ป่นครับป่นปลาทูป่นปลาทู แล้วก็นี่เลยอบปลาหวานครับพี่น้อง ปลาหวานขออนุญาตเอามาวางข้างๆเด้อนะครับ ผักแกล้มพี่น้องเอ้ยนะครับ ผักชีฝรั่ง ผักชีลาว มะเขือ มะเขือผ่าแล้วต้องแช่เกลือเด้อ บ่ซั้นมันสิดำ แตงกวา กะหล่ำพี่น้องครับ นะฮะ ข้าวสวยจักหน่อย ครับ เดี๋ยวขออนุญาตจัดวางก่อนนะครับ มุมกล้องถึงว่าเห็น อ่ะครับพี่น้องมานะครับ มากินข้าวช่วงบ่ายนำกันนะครับ ใส่ของปลาจักหน่อยเนาะ ป่นนี่แซ่บเป็นแซ่บ หอม หอมขั่วพริก หอม กระเทียมนะครับ เอามาย่างใส่หม้อลมร้อนนี่ สุดยอดจังซี่เลยพี่น้องครับ อ่ะ เดี๋ยวมาซิมเบิ่งเป็นจั่งใดเฮา กับข้าวกับน้ำแลง เชฟหุ่นหมี เบิ่งหุ่นเอาโลดนะ แซ่บบ่แซ่บ แซ่บ ว้าว นัวพี่น้อง แล้วก็หอม พริกเผา หอมพริกทอด หอมพริกขั่ว พริกย่างเลยเนาะ แซ่บ มา บ่ต้องซื้อเขาเฮ็ดเองก็ได้นะ บ่ได้กินป่น บ่ได้กินป่นโดนแล้ว แซ่บอยู่ เกือบเป็นใหม่ ย่างโดนโพด แซ่บตัวละ 20 บาทได้ห้าโต พอกินอยู่ แน่นอน แต่พอซื้อเขาบ่ถืกใจเฮา สมอยาก แม่บ่อยู่ บ่มีผู้ใดตำให้กิน ปกตินี่แม่สิอยากให้กินผัก แต่ว่าผมเฮ็ดงานซุมื้อผมก็เอาง่ายๆ นะ ซื้อของผัดของทอด หุ่นก็ดี <laughs> หุ่นดีขนาดว่าเด้พี่น้อง คำใหญ่ๆ กินผักก็แซ่บขนาดพี่น้อง หลานชายนี่มักคักเด้ น้ำพริกกับผัก ช่วงนี้บุรีรัมย์เพิ่นต้อนรับงานวิ่ง วิ่งมาราธอน คนหลายหลาย เมื่อวานก็ไปต้อนรับนักวิ่งอีลิทนะครับ จากต่างประเทศนะครับ ถึงมื้ออื่นก็เป็นมื้อแข่งขันบุรีรัมย์มาราธอนแล้ว ย่างหม่องเพิ่นปิดถนนนี่ล่ะ สิไปถ่ายคลิปก็ยาก คันมีคลิปก็สิลงให้พี่น้องได้เบิ่งกัน บรรยากาศงานวิ่งก็ได้ เพราะว่าคันเข้าไปในเมืองแล้ว ออกมาได้ก็ต้องรอเขาวิ่งเสร็จก่อน เที่ยงคืนตี 1 จั่งสิออกมาจากเมืองได้ โอ้ บักพริกลงคอ เอาแล้วนะพี่น้องนะ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวเกินไป ขอบคุณนะครับเด้อ สำหรับการติดตามรับชมเนาะ ก็ฝากให้พี่น้องดูแลสุขภาพร่างกาย ในช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ นะครับ อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวย สู่ผู้สู่คน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ คลิปหน้าเดี๋ยวเชฟหุ่นหมีจะมีอาหารหรือว่าการทำเมนูใดมาให้พี่น้องได้ติดตามกัน ติดตามกันได้นะครับ ทางช่อง YouTube เชฟหุ่นหมี Facebook ปริญญาซื่อสัตย์ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม มื้อนี้ไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย